บ่แล้วก็ไปเก็บเอาอยู่คือเก่า พุ่นน่ะ ดอกเห็ดแหม จับมือไปนำแน่จ้า แม่ผ่องพันธุ์ก็จับมือ จ้ายังบ่เห็นคุณอนาคตเด้อจ้ะ คุณอนาคต แม่บุญร่วม ลูกจอยสวัสดีเด้อคุณแม่บุญร่วม จับไม้จับมือกับลูกจอย นอนอยู่เฮือนเขาก็นอนอยู่ป่าเลย พวก พวกกับเจ้าสดำหาเนาะ เจ้าเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ บัดนี้อั่น แก้วบ่ หรือว่าใดนี่ล่ะ ยายก็ ยายก็บ่ค่อยจื่อปานใดเนาะ ยุพิน สวัสดีจ้า แม่สุพิน สวัสดีค่ะ นาโค มีแต่พวกเขาหาสินค้า บัดนี้อั่น ช่วงนี้จะเป็นยามเป็นป่าได้บัดนี้ วันนี้กินแซ่บเอ่ย คุณแม่วันนี้ ที่ผู้คุยนำยายไปคุยนำ จนเพิ่นลง จนเพิ่นลงเวทียายจั่งหนี เพราะว่าก็อีตนเนาะ ก็ต้องเว้าคุยคุณมากๆเลย เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ <coughs> ขอบคุณ สวัสดีนะจ๊ะ เป็นจ้า ขอบคุณนะคะ <coughs> จ้ายังบ่เห็นคุณอนาคตเลยจ้ะ คุณอนาคต แม่ลำดวนเอ๋ย ลำพรวนเอ๋ย ถึงเวลาแล้ว กลายไป เก้านาที ขอบคุณหลายๆ คุณลำดวน กำลังรับชม สวัสดีจ้า คุณลำดวน ร่วม คุณบุญร่วม กำลังรับชม ขอบคุณค่ะ คุณบุญร่วม เพราะว่าแต่ละคนเขาเจ้าก็หวงเนาะ หวงที่เขาเจ้า หวง
ไข่ไก่ครับไข่ไก่
ต้นต้นเดือน สิมานี่แหละ คิดว่า
โอนปลากันเนื้อหมูเนื้อหมูไข่ไก่ครับไข่ไก่
เฮ็ดจั่งใดน้อ นั่งสมาธิเรียกวิญญาณ <laughs> <laughs> เรียกวิญญาณเลยลูกจอย นายายนั่นล่ะ นายายก็ โอ้ ดีเขาก็ไปเก็บนั่นล่ะ เขาได้มื้อละพันกว่าบาทก็บ่ได้หลายดอก นำหมู่นั้น <coughs> บ้านเพียงพอหั้นนะ บ่กระตือรือร้น หาได้กินได้อยากเนาะ สวัสดีค่ะ แล้วว่า แม่เสาสวัสดีค่ะ คุณ คุณผ่อง คันอากาศมันบ่ได้ มันแดดมันหยังสิ ออกมาก็เป็นดอกเหลือง แห้ง ได้ดึง มีผู้คุยนำยายไปคุยนำ จนเพิ่นลง จนเพิ่นลงเวทียายจั่งหนี เพราะว่าก็อีตนเนาะ ก็ต้องเว้ากัน
ข้อยว่าใส่
สวัสดีนะจ๊ะ
เสื้อมันอยากใหญ่แหน่จักหน่อยอยู่เนาะเสื้อ
คันดอกน้อยก็ไคแหน่ก็เป็นตาแซ่บอยู่ แต่ดอกใหญ่ติ ขอบคุณมากๆเลย เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ <coughs> ขอบคุณ <coughs> มันจะกินแต่ของที่หาได้จั่งซี้นะ คันยามเห็ด อืม แกงเห็ด <laughs> ใส่เลยใส่เลย เอาแต่สิเป็นจั่งใด เฮ็ดตัว บี ตัว ซี ตัว เอ ตัว เอ็น อิหยังมันมีไปเบิดซุตัวเนาะ บัดนี้เราบ่รู้บัดนี้ ก็ค่อยเบิดไปดอกว่า เวียกก็ได้ ตอนเช้า โอ้ ไป ไปช้าเนาะ ไปช้าช้าไป นี่ไป ลูกจอยก็คือกันนะ คันมาหาแม่
โอ้ยมองตอนเดียวใส่ก็ใส่ย่านตายแต่มองมันเบิดบ่คือจังใดมองบ่อึดบ่อยากก็ได้
อืม
ได้ปลาปิ้งหนึ่ง มันก็พี่ไล่ป้ายไป
<laughs> โลละซาวเอ็ดบาท จะแม่นเป็นตารวยยัง เนี่ยเดือนเนาะ แนวมันหนักเนาะ เจ้าคือซื้อแพงแท้ เจ้ามากินแหม
เออ
มัน มัน มันคล้ายๆกับอัน อันส้มปลาน้อยเนาะ ลำพวน มื้อวานได้หลาย มื้อก่อนบ่ได้หลายเนาะ ก็บ่ได้ขึ้น คิดฮอดหมู่ว่าซั้น โอ๊ย บ่ได้คุยกับหมู่
คนบ่ได้ง่ายปูเนาะ ช่วงเขาอีนี่ก็พอได้ง่ายเขาปูถามถาม
โอ้ยทำงานยากอยู่หรอเขาหึม
ปู
ทำ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนมาพี้บ่บัดนี้ <laughs> ลูกจอย ไผมันเนาะ เราก็จะไปว่าเขาบ่ได้ อันเราผัดเฒ่าก่อนจ้า คุณแม่ จ้า เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ คุณบุญมี <coughs> มันเป็นนำมัน หรืออาการที่เรานึ่งบ่อยากสุกบ่หือ หรือว่า <coughs> เพราะว่ามัน มัน บัดห่ามันบานจั่งรู้ว่ามันออกเนาะ นี่แหล้วคนเรา
ตัว
อันนี้เขาว่าเดะบ่แม่น
เออนั่นล่ะเขาว่าแต่ว่าข้อยก็สิว่ามันก็สิคือพ่อใหญ่อันทักษิณช่วงพ่อใหญ่
อัน เห็ดนางฟ้าไปนึ่ง <laughs> เห็ดนางฟ้า เซาละสองพันเขาก็ได้แหม เขาไปไต่เอาหั้น เขาเฮ็ดเอา บัดนี้ยามมื้อแลงก็ไปเอาอีกเดะบัดนี้ นั่นล่ะ ว่าแต่เราบ่ถิ้มกันก็ถือว่าดีแล้ว ขอให้ผ่าน อืม อิหยังล่ะน้อบัดนี้นะ มาลักทรัพย์แต่ละคน แต่ว่าเห็ดอันนี้หั้นทน คันเราผู้ใดบ่มีหม้องบ่มีผู้คุยนำหลาย ยายก็ไปคุยอยู่นั่นแหละ ก็บ่หนีคือคุยจนเพิ่น เพิ่นหนีคุณแม่ภาษาอังกฤษเอ้ย คือเราบ่มีพื้นฐานมันเรียนไปบ่ได้ มีพื้นฐานจักแม่ติ๋มเลาก็ใจดี พูดเพราะ น่ารัก นั่นแหละ ทิพย์นอนหลับแล้ว <laughs> พ่อใหม่จอมนี่นอนหลับแล้ว มันเป็นช่วงเช้าทำงาน คันช่วงบ่ายก็ไคอยู่บ่ค่อยมีงานปานใด มองอั่นตัดตาพากันอยู่ ก็หากันคักอีหลี ก็มีแต่บ้านอื่นนั่นล่ะ กับบ้านกันลมเทาเขาเจ้าก็มักอยู่ ยายติ๋มสวัสดี คุณจอย ลิง มันจะออกเป็นสีเหลือง
อืม
มัน มันสุกพอกระเทินน่ะนะ
อืม
สุกแน่ สุกอยู่แต่เปิด สวัสดีจ้า คุณจอย แม่ติ๋มสวัสดีนะจ๊ะ ก็เคยเพิ่นบอกอยู่เดะ จักจะมันผู้ใด มันคุณใดน้อ มื้อคืนบ่ตกแหม ก็ดีอยู่ยังว่า คันตกคือมื้อคืนวาน โอ๊ย ป่านนี้ออกแก่ง <laughs> หัวไปบ่ถึก <laughs> ขอโทษเด้อ คุณลำดวน กำลังรับชม สวัสดีจ้า คุณลำดวน หาเวลามาพบพ้อคือเก่า บัดนี้อั่น เฮา เฮาพบพ้อกันจั่งซี้แล้ว ลองว่าบ่พบพ้อกัน มันเป็นเวลาของเขาหาเขาได้ ยายพัดอั่น วันเอ้ยทำอะไรก็ไม่เป็น
เจ้าอยากใส่ที่ความหันกะใส่ถุงยางเอาแต่ว่าอันตัวผักของผักมันถอดมันนี่มันผักที่แน่ซื่อ
แต่ก็ทำทุกอัน สวัสดีจ้าลูกจอยเอ้ ย
ยามหิวข้าวมันก็หิวไปหิวไป
แม่วันสวัสดีจ้าลูกจอย ลูกจอยก็บ่หนีจากแม่ดอก แล้วก็อยู่คุย คันแม่บ่มีหมู่เลาก็คุยนำตลอดนะลูกจอยก็ได้ วันเอ้ยทำอะไรก็ไม่เป็น
เจ้าอยากใส่ที่ความหันกะใส่ถุงยางเอาแต่ว่าอันตัวผักของผักมันถอดมันนี่มันผักที่แน่ซื่อ
แต่ก็ทำทุกอัน สวัสดีจ้าลูกจอยเอ้ ย
ยามหิวข้าวมันก็หิวไปหิวไป
แม่วันสวัสดีจ้าลูกจอย